ต่างหูเต่าร้างจะมีความสวยงามดูอ่อนช้อย ส่วนหนึ่งมาจากเครื่องประกอบอย่างเกสรดอก ที่ใช้สำหรับการตกแต่งในต่างหูเต่าร้าง จะใช้ประมาณ 90 ดอก ด้วยการใช้ลวดเงินปั่นเกลียว แล้วนำไปพันตั้งกล้าทองเหลือง เผาไฟให้เกิดความร้อนเพื่อจะดึงขยายออก แล้วดัดเป็นดอกที่มี 6 กลีบ จากนั้นจึงจะต่อไข่ปลาทับแบนเชื่อมติดให้กลายเป็นเกสรดอก ซึ่งการติดไข่ปลานี้ช่างจะต้องทำด้วยความประณีตบรรจง เพื่อให้ต่างหูเต่าร้างมีความวิจิตรงดงาม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน